ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมปาล์มสรัญยูนะครับผมวันนี้จะมาวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมระหว่างเชลซีพบกับ Tottenham Hotspur ครับผมวันนี้นะครับเล่นกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผมบ้านของเชลซีครับ ถือว่าทั้งสองทีมนี่นัดแรกที่ผ่านมานี่ชนะกันทั้งสองทีมครับเชลซีนี่บุกไปชนะเอเวอร์ตันถิ่นได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับได้จุดโทษจากจอร์จินโญ่ ส่วนสเปอร์นี่ เปิดบ้านชนะเซาแธมป์ตัน สี่หนึ่ง ครับแล้วก็โดนนำไปก่อนด้วย หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็กลับมายิงสี่ลูกรวดครับถือว่าฟอร์มสุดยอดจริงๆครับสำหรับ Tottenham Hotspur ปีนี้ ก็ไปดูการวิเคราะห์กันดีกว่าครับว่าวันนี้นะครับเชลซีกับสเปอร์นี่ความพร้อมเป็นยังไงครับผม ก็เชลซีครับถือว่า เพิ่งปล่อยติโมเวเนอร์ออกไปจากทีมเนาะตอนนี้เชลซีไม่มีทั้งลูกากูทั้งเวเนอร์ ส่วนลูกากูนี่ยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดใช่ป่ะเวเนอร์นี่ขายขายทิ้งไปละให้กลับไปทีมทีมเก่าไลซิก ก็ตอนนี้ได้ตัวใหม่ก็คือราฮิมสเตอร์ลิงเนาะ ก็ดึงกองหน้าดาวรุ่งจากวิลล่ามาก็ชูบูเมกา ส่วนมาร์คคูคูเรย่าครับแบ็กซ้ายผมคิดว่าเกมนี้อาจจะมีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริง แต่ก็ต้องลุ้นนะครับผม ต้องดูว่านัดที่สองจะได้ลงหรือเปล่าส่วนสเปอร์ครับผมก็ได้ริชาร์ลิซอนกลับมาครับหลังจากเกมที่แล้วติดโทษแบนครับ เกมนี้กลับมาคิดว่าน่าจะเป็นตัวสำรองนะครับผมสำหรับริชาร์ลิซอนนะครับเพราะ เดยันคูลูเซฟสกี้ครับ โห เป็นเนี่ย สลับกันลงกับริชาร์ลิซอนใช่ป่ะในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยทำผลงานได้ดีเกินคาดเลยสำหรับเกมที่แล้วครับ แล้วก็ไปดูสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงกันดีกว่าครับ ก็สำหรับเชลซีนะผมก็มีเอดูอาร์เมนดี้ครับเป็นผู้รักษาประตูครับ ส่วนหลังสามตัวครับผมมีเซซ่าอันสปิลิเกตาครับแล้วก็เตียโกซิงวา ก็กองหลังเซนเตอร์ตัวใหม่ครับอย่างคาริวคูลิบัลลี่นะครับผม ส่วนสี่ตัวรุกครับวิงแบ็ก ก็เป็นลิชเจมครับฝั่งขวาส่วนคู่กองกลางคิดว่าเป็นเอ็นโกโลกองเต้ครับกับจอร์จินโญ่ครับ ส่วนวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับผมน่าจะเป็นมาร์คูคูริยาน่าจะได้ลงเกมนี้เป็นตัวจริงเลย แล้วก็ ตัวรุกสามตัวครับประกอบไปด้วยคิดว่าน่าจะเมสันเมาส์ครับผมคายฮาวาร์ดและศูนย์หน้าตัวใหม่อย่างลาฮิมสเตอร์ลิงครับผม ถือว่าน่าน่าจับตามองครับว่าสเตอร์ลิงจะยิงประตูได้หรือเปล่านะผมสำหรับเกมนี้ ส่วนสเปอร์นะครับผม ผมคิดว่าประตูก็เป็นฮูโกยอริสนะครับผมเหมือนเดิม ก็หลังสามตัวครับผมก็เป็นดาวิสันซานเชสนะครับผมคริสเตียนโรเมโรแล้วก็อิริกไดเออร์ครับอยู่ตรงกลางครับ ส่วนสี่ตัวรุกครับผม ก็จะเป็นวิงแบ็กเอเมอร์สันรอยัลครับส่วนคู่กองกลางก็เป็นโรดิโกเบนทันคูครับผมคู่กับปีไอเอมิลฮอยเบียกครับ แล้วก็แบ็กซ้ายครับผมวิงแบ็กซ้ายก็จะเป็นอ่าไรอันเซซยง ดาวรุ่งตัวนี้ก็น่าจับตามองอยู่ครับ ส่วนสามตัวรุกคิดว่าเป็นเดียนคูลูเซฟสกี้ครับผมแล้วก็ฟอร์มร้อนแรงอย่าง son heungmin ครับผม และศูนย์หน้าที่ขาดไม่ได้อย่าง harrykane ครับที่ มักจะเปิดฤดูกาลทีไรฟอร์มจะฝืดมากครับผม ต้องดูกันครับว่านัดนี้จะยิงได้หรือเปล่าสำหรับ harrykane ครับ ก็สถิตินะครับสิบนัดหลังสุดที่เจอกันนี่เชลซีไม่มีแพ้เลยนะครับเวลาเจอสเปอร์ ถ้าไม่นับเกมอุ่นเครื่องนะครับชนะไปได้ถึงแปดนัดแล้วก็เสมอเพียงแค่สองไม่แพ้เลยนะครับ แล้วสเปอร์นะครับโหเวลาเจอเชลซีครับหลังๆนี่ ฟอร์มไม่ดีเลยนะผมยิงได้แค่สองประตูครับผม จากสิบนัดที่เจอกันนะครับถือว่าน้อยมากครับ แล้วก็ส่วนเชลซีนี่ยิงสเปอร์ไปถึงสิบหกประตูโหถือว่าเยอะมาก แล้วก็สิบนัดหลังนี่ส่วนมากชนะเกมศูนย์ด้วยครับเวลาเจอสเปอร์แล้วก็ไม่เสียประตูเกือบทุกนัดที่เจอกันเลยครับ สถิติสเปอร์ถือว่าเป็นรองมากครับผม แล้วก็เพิ่งเปิดฤดูกาลมาแค่สองนัดเนาะอะไรเกิดขึ้นได้ครับผมเกมคงสู้กันที่แดนกลางสนุกผมคิดว่า ทั้งกองเต้ดวลกับฮอยเบิร์กเนี่ย น่าจะบู๊กันตัดเกมแล้วก็ปะทะกัน tackle กันน่าจะสนุกน่าจะเดือดมากครับผมว่าเกมนี้นะใส่กันยับ แล้วก็ทั้งสองทีมนี่ก็สไตล์การเล่นคล้ายๆกันนะผมแต่สเปอร์จะเน้นการ pressing แล้วก็การสวนกลับหรือการ counter attack เนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าเชลซีนะ แล้วก็นักเตะของสเปอร์นะผมเน้นความฟิตเป็นหลักนะผม แล้วก็สไตล์ของคอนเต้โดยเฉพาะเกมริมเส้นเนี่ยวิงแบ็คทั้งสองข้างนี่แบบต้องขึ้นต้องลง cross บอล ก็ทั้งเอเมอร์สันรอยัลทั้งแรงเซยงนี่ถือว่า cross บอลถือว่าโอเคอยู่ นั่งดูเกมไปแล้วถือว่าโยนได้ดีเลยนะผม และยังหมผลให้กองหน้าถือว่าจบสกอร์ได้ถือว่าโอเคเลย ก็ถือว่าเชลซีก็น่าจับตาดูนะวิงแบ็คทั้งสองนะทั้งลีดเจมทั้งอ่ามาร์คูคูเรยาเนี่ยโหน่าจะดวลกันมันว่ะสไตล์นี่คือคล้ายๆกันเลยอ่ะ น่าจับตาดู ของเชลซีผมว่าคิดว่าน่าน่าจะไม่เป็นรองนะคูคูเรยากับลีดเจมนี่ถือว่าโอเคเลยผมว่าเผลอๆเปิดบอลดีกว่าฝั่งวิงแบ็คของสเปอร์ด้วยซ้ำก็เน้นการโจมตีจากริมเส้นนะครับทั้งสองทีมครับผม ส่วนสามเซนเตอร์ทั้งสองทีมครับต้องเจอสไตล์กองหน้าแบบ คนละแบบกันเลย <laughs> ตรงนี้แหละน่าจะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเกมนี้เลย เกมนี้ของเชลซีนะครับ ระหว่างคูลิบารีเนี่ยกับเตียโกซิงวาเนี่ยจะต้องเจอกับ harrykane ที่แบบโหฟอร์ม กำลังกระหายการทำประตูมากเลยสำหรับ harrykane แล้วก็ไปเจอ son ที่ฟอร์มกำลัง peak หรือว่าร้อนแรงมากครับสำหรับช่วงนี้ แล้วก็อีกตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นปัจจัย X เลยนะครับผมสำหรับเดยันคูลูเซฟสกี้นี่ เกมที่แล้วถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดทั้งยิงทั้งจ่ายครับผมให้ son โอ้โหถือว่าเล่นดีจริงๆตัวนี้ขาดไม่ได้เลยครับผมสำหรับสเปอร์ คอนเต้ไปดึงมาจากยูเว่นี่โหถือว่าคุ้มราคามากตัวนี้ แต่พ่วงออปชั่นซื้อขาดนี่คือการยืมตัวเลือกการที่สอง ตอนนี้อยู่ผมว่าสเปอร์คงน่าจะยื่นซื้อขาดเลยยังไงก็ย้ายมาฟอร์มแบบนี้ ก็อย่าลืมนะครับผมว่าสเปอร์ก็ยังมีทีเด็ดอย่างริชาร์ลิซอนอยู่ ถือว่าอาจจะลงมาเปลี่ยนเกมก็ได้ แต่คิดว่าเกมนี้คิดว่าเป็นสำรองอยู่นะ ก็น่าจะให้โอกาสเดยันลงก่อนเกมเนี้ย ทีมกำลังไปได้สวยฟอร์มสวยหรูมากสำหรับสเปอร์ ปีนี้คือว่าลงตัวจริง ส่วนฝั่งเชลซีครับ เกมรุกปีนี้ถือว่าเน้นดาวรุ่งซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็ได้คอนเนอร์กาลาเกอร์ครับ กลับมาจากการยืมตัวที่คริสตัลพาเลซกลับมาถือว่าโชว์ผลงาน ได้อย่างสุดยอดมากเลยสำหรับกาลาเกอร์นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออาร์มันโดบอคาครับผมด้วยการแล้วอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันถือว่าผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ฟอร์มถือว่าก็โอเค อยู่ในระดับหนึ่งด้วยการนี้ทูเคิลถือว่าดึงไม่ให้ปล่อยให้ยืมเลย ดึงมาเป็น backup ของสเตอร์ลิง น่าน่าจับตามองดาวรุ่งตัวนี้ครับผมทั้งสองตัวทั้งกาลาเกอร์ทั้งบอค่าว่าจะอนาคตหน้าจะไปได้ไกลอีกแค่ไหนครับผมน่าติดตามจริง ส่วนลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ผมคิดว่าต้องพิสูจน์ตัวเองเลยนะเกมเนี้ย ว่าจะทำประตูในลีกจะปลดล็อกได้หรือเปล่า หรือว่าเจอสเปอร์คือว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้ายิงได้คือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสเตอร์ลิงเลยครับผม ก็การปล่อยลูกากูเนี่ยกับติโมเวเนอร์ออกจากทีมเนี่ยแล้วเลือกใช้ดาวรุ่งเป็นสำรองว่าจะทดแทน อาจจะเป็นผลดีกับทีมก็ได้นะผมคิดว่า ห้องสองตัวที่ปล่อยก็ถือว่าทำผลงานได้น่าผิดหวังจริงทั้งลูกากูทั้งแวนเนอร์ คิดว่าทูเคิลก็คงมองเห็นเด็กทั้งสองเนาะพรสวรรค์ผมคิดว่าถึงเลือกเก็บไว้แสดงว่าต้องมีดีแน่ๆสำหรับคอนเนอร์กาลาเกอร์ทั้งอาร์มันโดบอค่า แล้วก็ตัวใหม่ชูเมกาใช่ป่ะคิดว่าดึงมาคงสร้างทีมกันใหม่น่าดูสำหรับเชลซีนะปีนี้คิดว่า ส่วนกองกลางเชลซีก็ยังอยู่กันครบนะครับผมทั้งกองเต้ทั้งจอร์จินโญ่นะครับผม แล้วก็มีทั้งโควาซิชแล้วก็ฮาคิมซีเยกอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่คอยเปลี่ยนเกมตลอดเวลาได้นะครับผม ต้องดูครับว่าใครจะเป็นตัวจริงเกมนี้ครับผมแต่กองเต้แน่ๆนะครับสำคัญจริงๆครับ ส่วนแนวรุกเชลซีก็ไม่มีตัวบาดเจ็บใดๆนะครับผมทั้งไคฮาวาร์ดทั้งพูลิซิชทั้งเมสันเมาส์นะครับผม แล้วก็ลาฮิมเนาะพร้อมเพียงกัน ต้องดูว่าจะจัดทีมกันยังไงสรุปนะครับผมคิดว่าเกมก็คงน่าจะออกมากันสูสีเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับเกมนี้เพราะทีมมันอยู่ในมาตรฐานระดับเดียวกันก็ทั้งสองทีมครับก็อยากได้แชมป์พรีเมียร์ด้วยเนาะปีนี้ถือว่าสู้กันสนุกอะเบียดกับแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลอาร์เซนอลอีกทีมผมว่าปีนี้น่าดูแล้วก็จากเกมที่ผ่านมาครับดูแล้วผมว่าสเปอร์ ดูระบบทีมพร้อมความพร้อม การเตรียมทีมถือว่าผมว่าดีกว่าเชลซีเยอะเลยนะสำหรับสเปอร์ปีนี้ แล้วก็คอนเต้นี่คือแบบเรื่องเน้นความฟิตนักเตะนี่คือเป็นเรื่องแต่อันดับต้นๆเลยอ่ะ คือให้นักเตะวิ่งแบบขึ้นวิ่งลงเงี้ยโอ้โห หรือว่ามันใช้พลังงานเยอะมากเลย แล้วก็เจอกับเชลซี วัยรุ่นด้วยแต่กองหลังโอ้โหตัวอายุเยอะเหมือนกันนะน่าห่วงกันนะสำหรับเชลซีนะผมว่า มาเจอตัวรุกสดๆอย่างสเปอร์นี่ น่าจับตาดูมากว่าจะเอา harrykane son เดียนหรือว่าริชาร์ดสันว่าอยู่หรือเปล่าเกมนี้ แล้วก็สเตอร์ลิงครับผมคิดว่าโห มันต้องใช้เวลาปรับตัวอีกเยอะนะ กว่าจะจูนเข้ากับทีมใหม่ได้ แล้วสไตล์นี่ก็เปลี่ยนไปเลยครับผม ฤดูกาลแล้วนี่ไดลูกูนี่เล่นในลูกกลางอากาศใช่ปะ ฤดูกาลนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสเตอร์ลิงอาจจะใช้บอลต่อมากกว่า แต่สไตล์มันก็คล้ายๆกัน ผมคิดว่าเชลซีเกมน่าจะ สนุกนะ เล่นไหลลื่นกว่าเดิม จากฤดูกาลที่แล้วผมว่าบอลแดนกลางแดนหน้า น่าจะยิงกันสนุกครับผม เพราะโอ้โห โดยเฉพาะวิงแบ็กนี่ทั้งยิงทั้งจ่ายเลยเชลซีนี่เล่นแทนกองหน้าเลย อ่า มาก็ลองโซ่ใช่ป่ะ ตัวนี้ถือว่าเด็ดอยู่ แต่ต้องดูว่าเช็คฟิตเหมือนมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยครับสำหรับอลองโซ่นะ ต้องต้องติดตามข่าวดู จะมีข่าวย้ายทีมด้วย แล้วก็ของลายของแฟรงกี้เดยองเชลซีผมคิดว่าไม่น่าจะได้นะเชลซีนะ ไม่น่าจะซื้อใครเพิ่มละ ทีมที่ตอนนี้ก็ถือว่าลงตัวเชลซี ก็เหลือเวลาปรับตัวกันนิดนึงสำหรับแดนหน้าเกมรุกก็ผมคิดว่านะเชลซีก็คงสู้สเปอร์ได้สนุกแน่นอนนะผม ผมคิดว่าเกมนี้กินกันไม่ลงครับผม คิดว่าน่าจะแบ่งแต้มกันไป คิดว่าสเปอร์เล่นนอกบ้านมาเยือนแล้วก็ความพร้อมดีกว่าผมคิดว่าไม่น่าจะแพ้นะ อาจจะแบ่งแต้มออกไปนะครับ อาจจะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง หรือว่า สองสอง ประมาณนี้ครับผมอ๋อวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม ใครชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะผม กด Subscribe ผมด้วยนะครับ นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ